โอเคสวัสดีทุกคนนะครับผมเดี๋ยว POE 2 นะครับใน patch ใหม่เนี่ยก็ใกล้จะมาแล้วนะเดือนหน้านะครับ เพราะงั้นในวันนี้ผมก็เลยจะมาพูดถึงอัปเดตที่จะเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ได้พูดทุกอย่างนะ ผมจะพูดในส่วนที่มันน่าสนใจนะครับสำหรับผมนะครับ ซึ่งแน่นอนนะสิ่งที่คนรู้อยู่แล้วแล้วมันน่าสนใจก็คือคลาสใหม่ครับอย่าง Huntress นะครับผมกำลังจะมานะครับ แต่นอกจากคลาสใหม่ของ Huntress นะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมมองว่าน่าสนใจมากๆก็คือในเรื่องของการสลับอาวุธนะครับ เพื่อเปลี่ยน passive นะปกติที่เวลาเราทำ passive tree ไว้สลับอ่ะสลับมือรองมือรองมือหลักอะไรเงี้ย ปกติเราจะต้องหาอาวุธ 2 อันใช่ไหมมาสลับ แต่ตอนเนี้ยเขาบอกว่านะครับใน patch ใหม่เนี่ยเราจะสามารถสลับได้แล้ว โดยที่ไม่ต้องหามือรองนะครับ เอาง่ายๆคือเราหาแค่อาวุธเดียว เราถือแค่มือเดียว เราสามารถสลับ passive แบบ 1 2 ได้ โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนไปเป็นมือรองแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้ผมมองว่าน่าสนใจมากๆนะครับ คือมันค่อนข้างดีเลย เราจะได้ไม่ต้องไปหาอาวุธรองมาถือ เพื่อที่บางทีเราแค่อยากจะสลับ passive แต่เราต้องไปหาอาวุธรองอะไรก็ได้โง่ๆมาถือ หรือไม่แบบถ้าเราสลับเพื่อเล่นจริงจังบางทีอาวุธเราก็ต้องเก่งเหมือนอันแรกที่เราสลับแบบเป๊ะๆเลย เพื่อที่จะให้มันเล่นได้แบบเกือบเหมือนเดิมในบางสายนะครับ มันก็จะช่วยลดภาระได้เยอะตรงที่เราไม่ต้องไปหาอาวุธใหม่มาถือนะครับ และจะมี unique อันใหม่นะครับเข้ามาใหม่ 4 ชิ้นนะครับ ก็ค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกันเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์นะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ พอจะทำอะไรได้บ้าง อันแรกนะครับ The Bringer of Rain Decorate Helm นะครับผมก็เป็นหัวนะครับผมความสามารถไม่มีอะไรมาก stat ง่ายๆเลยก็คือจะมี Armor แล้วก็มี Evasion นะครับเป็น Strength Dex นะครับใช้ได้ตั้งแต่ตอนเวล 52 นะครับบวกตีแม่น แล้วก็Armor กับ Evasion ก็ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็บวก regen เลือดนะครับ แต่ว่านะครับมีข้อดีและข้อเสียนะครับอยู่ในตัวนะครับ ข้อดีนะครับคือเขาบอกว่าเราจะสามารถถือ two hand axe two hand mace two hand sword นะครับได้ด้วยมือข้างเดียว ถือ two hand axe two hand mace two hand sword ได้ด้วยมือข้างเดียวเนี่ยเหมือนกับ passive Giant Blood นะครับที่เรามีใน node เวลาเราอัพ node นั้นแล้วเนี่ยrequirement มันก็จะคูณ 3 เข้าไปนะพวก attribute ที่เป็น requirement แต่ว่าเราจะถือtwo hand ได้ด้วยมือข้างเดียวแปลว่าเราสามารถถือ two hand สองข้างได้ ซึ่งไอ้หมวกเนี่ยเหมือนกันเลยครับความสามารถเหมือนกันแบบนั้นเป๊ะๆเลย แต่ว่าข้อเสียคนละแบบ คือข้อเสียของ Giant Blood มันคือคูณ stat ใช่ป่ะทำให้เราต้องหา stat เยอะขึ้นเพื่อที่เราจะถือมันได้ ตอนแรกใช้ stat strength 200เนี่ยในการถือเราต้องหา 600 มันคูณ 3 นะครับแต่ข้อเสียของหมวกเนี่ยไม่ใช่นะครับข้อเสียของหมวกนี้คือ มันจะทำให้เราไม่สามารถใส่เสื้อเกราะได้นะครับก็คือเราใส่ได้แค่หัวรองเท้าเข็มขัดอะไรพวกนี้ที่ไม่ใช่เสื้อเกราะซึ่งนะครับพอข้อเสียมันเป็นแบบเนี้ยมันก็น่าคิดนะคือมันน่าจะมีบิวในอนาคตหรือเปล่าสักบิวหนึ่งที่มันไม่ต้องใส่เกราะก็อาจจะยังเก่งนะครับที่แบบถอดเกราะเล่นก็ได้ เพราะว่าเสื้อเกราะเนี่ยมันก็เป็น stat ที่ค่อนข้างสำคัญนะมันได้ resist ได้นู่นได้นี่ได้อะไรเยอะนะครับในตัวของเสื้อเกราะก็เลยไม่รู้ว่าจะมีบิวที่ไม่ต้องการเกราะหรือเปล่าก็จะใช้หมวกนี้ได้ก็ถือแบบ two hand คู่ได้เดี๋ยวก็ต้องรอดู Ascendancy ในอนาคต ซึ่งมันอาจจะเป็น Ascendancy ของ Marauder หรือของ Duelist หรือของอะไรก็ได้อันใหม่ๆที่แบบว่ามันอาจจะไม่จำเป็นต้องใส่เกราะนะครับ หมวกนี้ก็จะใช้ได้ดีเลย ต่อไปเป็นอาวุธนะครับ The Hammer of Fate Giant Maul นะครับ ใช้ได้ตอนเลเวล 65 นะครับ Stat Requirement ก็ 148 Strength นะครับ สิ่งที่ได้คือ Damage นะครับ แบบ Physical แบบมหาศาลเลยนะครับ 325 ถึง 188 นะครับ เยอะมากๆนะ แต่ว่าจะ reduce attack speed นะครับ พูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเราถือ mace เนี่ย แล้วสกิลที่เราใช้ไม่พึ่ง attack speed ไม่มีอะไร scale จาก attack speed เนี่ย ข้อเสียตรงนี้ก็จะไม่มีผลนะครับ เราก็จะได้ physical เต็มๆเลย เพราะว่าไม่ใช้ attack speed อยู่แล้วถูกไหมแปลว่าถ้าเราหาสกิลนั้นได้นะครับที่ใช้กับอันเนี้ยซึ่งมันมีเยอะแหละในสกิลของสาย mace อ่ะมันมีอยู่ละไอที่แบบไม่ต้องอิง attack speed ก็เก่งอ่ะแล้วก็บวก all element resistance ด้วยนะ 10%เป็น mace ที่ดีเลยนะครับ มีแต่ข้อดีอ่ะคือบวก regen mana ด้วยนะครับและก็ random shine ให้เราทุกๆ 10 วิด้วย shine buff นะครับก็คือจะเป็น buff ต่างๆเนาะซึ่งปัจจุบันผมยังไม่รู้นะครับว่าที่ออกมาเนี่ยมันจะมี buff อะไรบ้างให้เราแบบ random มาใช้นะครับ ซึ่งถ้าใครรู้ก็บอกได้นะครับ แต่อันนี้ผมไม่รู้นะครับ ใช้ได้ตอนเวล 65 ก็ถือว่าค่อนข้างไว ได้ physical แบบสูงมากนะครับ ไอ้ reduce attack speed เนี่ยที่ลด attack speed เราเนี่ย มันก็จะไม่มีผลถ้าเราหาสกิลที่แบบมันไม่ได้ scale จาก attack speed ได้นะครับ ก็เราจะตัดข้อเสียตรงนี้ออกไปเลย แถมยังได้ resistance อีก ได้ regen mana อีกนะครับ โอ้ mace อะไรจะดีขนาดนี้นะครับ คิดว่าน่าใช้นะครับ damage ขนาดนี้เนี่ย ในที่เลเวล 65 แล้วเป็นของ unique นะครับ อาจจะไม่ต้องใช้ไปจนถึง end game แบบสุดท้าย แต่ว่าถ้าตอนเลเวล 65 มี damage มหาศาลขนาดเนี้ย ผมบอกเลยว่าถือว่าเก่งมากๆแล้วนะครับ ต่อไปเป็นทางด้านของโล่นะครับ Guardian อะไรก็ไม่รู้นะครับ ใช้ได้ตั้งแต่เลเวล 33 นะ เป็น Strength Int เนาะ ซึ่ง stat ที่ได้นะครับก็จะมีบล็อกซึ่งก็ไม่ได้สูงนะครับ เกราะที่ได้ก็ไม่ได้สูงนะครับ แต่ว่าได้ Dex นะครับบวก 27 ซึ่งอันนี้ก็คงต้องไป roll เอา ไม่รู้ว่าต่ำสุดมันจะเป็นเท่าไหร่นะของโล่นี้ แต่ว่าที่ดีนะครับคือ 18% All Element Resistance นะครับ เยอะมากๆสำหรับของที่เลเวลแค่แบบ 33 อ่ะ เออ ถือว่าเยอะแล้วนะครับ แต่นะครับความน่าสนใจที่มากที่สุดนะ น่าจะอยู่ข้างล่างนะครับ ก็คือเราจะได้ 1 maximum spirit นะครับ ต่อเลือดเรา 50 หน่วยนะครับผม แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าเรามีเลือด 500 เราจะได้ spirit 10 นะครับ ถ้าเรามี 5,000 ก็จะได้100คือแต่ว่าบิวเลือดอ่ะในภาค2อ่ะมันบิวขึ้นค่อนข้างยากนะครับ บิวเลือดที่แบบถึง 5,000 ก็มีน้อยถูกไหม เพราะนั้นถ้าจะใส่โล่นี้เอาแบบคุ้มๆเลยนะ ผมว่าอย่างน้อยก็ต้องเลือด 5,000 ก็ได้ maximum spirit ไป 100 นะครับ ผมว่าอันนี้คือถือว่าคุ้มๆเลยนะครับที่จะถือโล่นี้ แต่ว่าถ้าพูดถึง stat อื่นนะมันก็ดีนะครับ Dex 27 แล้วก็ All Element Resistance 18 เนี่ยในที่เลเวล 33 ก็ใส่ได้แล้วเนี่ยมันแทบจะหาจากที่ไหนไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวต้องดูว่าจะเป็นตัวไหนที่ใช้นะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจอยู่นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นหมวกอีกชิ้นหนึ่งนะครับผม The Deepest Tower Spirit Bone Crown นะครับก็จะเป็นหมวกของสาย Strength Int นะครับผมใช้ได้ตั้งแต่เลเวล 45 นะครับ ก็กลางๆเนาะได้ armor นะครับ แล้วก็ได้ Energy Shield ก็ตามนั้นแหละที่หมวกมันเขียนนะครับ ซึ่งแล้วก็มีบวก max เลือดด้วย และมี Chaos Resistance นะครับ 21%นะครับ ไม่รู้จะ roll ได้เท่าไหร่บ้าง แต่ถือว่าเยอะนะ 20 ขึ้นไปก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ แล้วก็ความสามารถพิเศษของมันนะครับก็คือ ถ้าศัตรูนะครับที่อยู่ในใกล้เราเนี่ยใกล้ในระยะเนี่ยตัวที่ใกล้เราทั้งหมดตรงนั้นนะครับ จะนับว่าเป็น low life นะครับ นับว่าเป็น low life หมายถึงอะไรคือ Low life เนี่ยคือศัตรูเลือดต่ำกว่า 35%นะครับแต่ไม่ใช่ว่าเราเดินเข้าไปใกล้เขาแล้วเลือดเขาลดเหลือ 35%นะคือนับว่าเป็นเหมือนเสมือนอย่างนั้นเฉยๆนะครับถามว่าเอาแล้วมันจะทำอะไรได้บ้างนะครับก็ถ้าให้ผมยกตัวอย่างนะครับมันจะมี support gem หนึ่ง support gem ชื่อว่า execute นะครับ support gem execute เนี่ยจะทำให้เราได้ damage 40%ถ้าหากว่าศัตรูอยู่ในสถานะ low life นะครับซึ่งโดยตามปกติแล้วเนี่ยถ้าไม่นับหมวกนี้นะเราก็ต้องตีศัตรูให้เลือดเหลือต่ำกว่า 35% อ่ะsupport gem นี้ก็จะทำงานนะครับคือเราก็จะได้ damage 40%ตอนที่เขาเหลือเลือด 35%แต่ถ้าหากว่าเราใส่หมวกนี้เข้าไปเงี้ยแล้วเราไปเดินใกล้ศัตรูตัวนั้นอ่ะนั่นแหละมันจะนับว่าเหมือนอยู่ในสถานะ low life เลยแปลว่าถ้าเราใช้คู่กับ skill ที่เราใส่ support gem execute เข้าไปเนี่ยมันก็จะเหมือนกับว่าเราตี 40%แบบบวกได้ขึ้นมาแบบตั้งแต่แรกเลยโดยที่ไม่ต้องตีเขาให้เหลือ 35%ครับอันนี้คือประโยชน์ของมันนะครับผมแค่ยกตัวอย่างกับ support gem นี้เฉยๆแต่ว่าในอนาคตนะครับหรือว่าในปัจจุบันเนี่ยก็ตามนะถ้าหากว่ามันมี skill อื่นอีกนะครับที่มันมีผลตอนที่แบบว่าศัตรูติด low life เนี่ยแล้วเราจะได้อะไรเพิ่มเติมนะครับหมวกนี้ก็จะใช้ได้ ซึ่งก็ต้องมาดูว่ามันจะมีบิวไหนนะครับที่มี skill ที่แบบมัน strong มากๆนะครับในการที่ศัตรูเป็น low life เนี่ยแล้วมันเก่งมากๆเนี่ยหมวกเนี่ยก็จะเข้ากับ build นั้นได้ดีเลยนะครับตอนนี้ผมก็คงยังตอบไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้องไปรอดูบิวจริงๆอีกทีที่แบบว่าตอนของมันเข้ามานะครับก็คงจะมีการคิดกันตอนนั้น ซึ่งจริงๆจะคิดตอนนี้เลยก็ได้ถ้าเราไปนั่งดู skill ทั้งหมดที่มีในเกมตอนนี้ แต่ว่าคลาสใหม่กำลังจะเข้านะครับเพราะฉะนั้นรอคลาสใหม่เข้าก็หมวกนี้ก็เข้าพร้อมกันก็ค่อยคิดทีเดียวนะครับเผื่อคลาสใหม่มันก็มี skill อย่างนั้นเนาะนอกจากนี้นะครับยังมี support gem มาใหม่นะครับอีก 5 อันนะครับผมอันแรกนะครับจะเป็น support gem สีฟ้านะครับของสาย INT นะครับอ่านว่าอะไรวะในดีเรนเหรอ support gem อันนี้นะครับมันบอกว่ามันจะได้รับนะครับ Energy Shield นะครับผมเท่ากับค่า INT ของเรานะครับเป็น Energy Shield Cost ด้วยนะคือผมไม่รู้ว่ามันจะทำงานยังไงนะคือเพราะว่าไอ้คำว่าเท่ากับค่า INT เนี่ยคือ INT เรามันก็คิดเป็นหน่วยใช่ไหมแบบก็ 1 2 3 4 5เออผมก็เลยไม่รู้มันจะทำงานตรงๆแบบนั้นหรือเปล่าแบบก็ 1 2 3 4 5 INT เรามี100มันก็ทำงาน100อะไรเงี้ยเออผมก็เลยไม่ขอชัวร์นะว่าภาพมันจะเป็นยังไงก็เลยไม่ขอวิเคราะห์ตรงจุดนี้นะครับแต่ว่าข้างล่างนะครับนอกจากนั้นนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยได้ damage เพิ่มนะครับอีก 8%ต่อ damage ที่มันไม่ใช่ damage non element นะครับที่เป็น damage over time เนาะซึ่งนะครับผมไม่รู้ว่าอันนี้เขาเขียนไม่ละเอียดหรือว่าเขาเขียนแค่นี้หรือว่าเขียนผิดนะครับ คือต้องบอกว่า element ในเกมเนี่ยครับมีอะไรบ้างเอามาไล่กันก่อนนะครับมีคุณไม่ต้องจำหมดก็ได้นะ มี Bleeding Ignite Chill Freeze Shock Electrocute แล้วก็ Poison นะครับผม อันนี้คือ element ทั้งหมดที่มีในเกมนะครับ แต่ว่ามันจะแบ่งได้อีก 2 อย่างนะครับ ก็คือ Elemental Element กับ Non Damaging Element นะครับ ไปแล้วคราวนี้คือเริ่มงงแล้ว Elemental Element นะครับก็คือพวกที่เป็นธาตุนะครับก็คือ Ignite คือไฟเผา Chill นะครับน้ำแข็ง Freeze น้ำแข็ง Shock สายฟ้า Electrocute สายฟ้า พวกเนี้ยจะเป็น Elemental ครับ แต่ว่า Bleeding Poison อะไรเงี้ย คือจะไม่ใช่นะครับ เพราะว่าไม่ได้เป็นธาตุนะครับ Poison เกิดจาก Chaos Bleeding เกิดจาก Physical นะครับ และทีนี้เนี่ย ถ้าเป็น non damaging element เนี่ย ก็จะเป็น element ที่ไม่ทำ damage นะครับ ก็คือ Freeze Freeze คือแช่แข็งไม่ทำ damage Chill Chill คือ slow ไม่ทำ damage Shock Shock คือเพิ่ม damage ไม่ทำ damage Electrocute Electrocute คือ stun ชนิดหนึ่งไม่ทำ damage นะครับ อันนี้เป็น damage ก็จะมีแค่ Ignite Bleeding Poison อันนี้คือจริงๆมันจะแบ่งได้ประมาณนี้ถูกปะซึ่งพอมันแบ่งได้ประมาณเนี้ยเสร็จปุ๊บอะใน support อะมันเขียนว่า non element เว้ย ก็คือมันก็ควรจะไม่ใช่ทั้งหมดที่กล่าวมาใช่ไหมซึ่งถ้ามันไม่ใช่ทั้งหมดที่กล่าวมา มันเหลือแค่อันเดียวแล้วนะ ที่มันเป็น damage over time อะก็คือ chaos นะครับ แค่นั้นเลย เพราะว่าจริงๆ ถ้าสมมุติว่า ignite เนี่ยหรือว่า bleeding หรือว่า poison เนี่ยมันจะใช้ได้เนี่ย คือจริงๆ มันจะต้องเขียนว่า non elemental element ครับ ถ้าอย่างนั้นน่ะ น่าจะได้ คือมันควรจะเป็นอย่างนั้นน่ะในความรู้สึกผมนะ ผมไม่รู้ว่า ผมเลยไม่รู้ว่าเขาเขียนผิดหรือว่ามันมีแค่นี้จริงๆนะครับ ถ้ามันมีแค่เนี้ย มันก็ควรจะมีแค่ chaos นะครับที่ใช้ได้ก็คือไอ้พวก skill ที่เผาด้วย chaos ที่ไม่ใช่ poison นะ แบบเป็น chaos over time จริงๆอ่ะ ไอ้ skill ดำๆอะครับที่คุณเห็นในคลิปอ่ะ นะครับ มันควรจะมีแค่อันนั้นที่ใช้ได้ ก็ยังไม่รู้นะครับ อาจจะมีการแก้ อันนี้ผมแค่สันนิษฐานแล้วก็วิเคราะห์ตามที่มันเขียนนะครับ skill ต่อมานะครับ Volcanic Eruption นะครับ ก็ skill นี้ง่ายๆเลยนะครับ คือเวลาที่เราตีด้วย skill ที่เราใส่ support นี้เข้าไปเนี่ย มันจะ trig เป็นเหมือนลูกไฟระเบิดออกมา ซึ่งก็ไม่ขออธิบายแล้วกันคุณดูตามในคลิปเลย เป็นอย่างเงี้ยแบบที่คุณเห็นเลย คือมีลูกไฟเด้งๆออกมานะครับ แค่นั้นเลย Skill support gem ต่อไปนะครับ Concoct นะครับผมก็อันนี้ค่อนข้างจะแปลกนิดนึงนะครับ ก็คือเมื่อเราใช้ skill ที่เราใส่ support gem เข้าไปเนี่ย มันจะกิน 20%ของขวดเลือดเราเข้าไปนะครับ ซึ่งก็คือน่าจะใช้ได้ 5 ครั้ง ถ้าไม่นับว่าตีมอนแล้วเพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ว่ามันจะทำให้เพิ่ม damage นะครับ 2% Magnitude Bleeding นะครับผม ซึ่งมันเป็นต่อชาร์จของขวดด้วยนะ อาจจะเป็น Marauder นะครับที่ใช้ได้อะไรเงี้ย support gem ต่อมานะครับคือ Embitter นะครับ เป็น skill ที่ทำให้มันจะไม่ว่าเราจะตีเนี่ยเป็นธาตุไหนก็ตามเนี่ย มันจะ add เป็น gain extra cold damage นะครับเข้าไปนะครับก็คือ damage น้ำแข็งนะครับ คือคุณจะตีเป็นไฟตีเป็นสายฟ้าก็ตามอ่ะแต่ศัตรูจะสามารถติดแช่แข็งได้ประมาณนั้นนะครับผม support gem ต่อมานะครับ มันบอกว่ามันจะเพิ่ม damage นะครับให้เป็น damage magnitude นะ ซึ่ง damage magnitude ที่ใช้ได้เนี่ยก็จะมีพิษ Bleeding แล้วก็ Ignite นะครับประมาณนี้เนาะก็จะเป็น magnitude ของพวก element ทั้งหลายนะครับ ซึ่งไอ้พวกนั้นนั่นแหละอาจจะเพิ่ม damage เพิ่มขึ้นนะครับผม 30%เลย แต่ว่าเราจะต้องติดสถานะพวกนั้นด้วยนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งเราจะต้องติด element อะอย่างใดอย่างหนึ่งมันถึงจะทำงานครับ แต่ถ้าหากว่าตอนที่เราติดอยู่เนี่ยแล้วเราใช้ skill นั้นไปอะมันจะลบล้าง element นั้นออกให้เรานะ อย่างสมมุติว่าเราโดนไฟเผาอยู่เงี้ยเราใช้ไปปุ๊บไฟเผาเราหายนะครับแลกกับ damage ที่แรงขึ้นอีก 30%ของพวก magnitude element ตรงนั้นนะครับ ไม่รู้ว่าจะเข้าใจไหม เอาง่ายๆว่าถ้าผมเปรียบเทียบสมมุติว่าผมโดนไฟเผาอยู่เงี้ยสถานะ ignite เผาอยู่ แล้วผมมี ignite เหมือนกันอย่างเงี้ย ผมสามารถทำให้แบบกด skill ไปปุ๊บ ignite ในตัวผมหายไปนะครับ แล้วก็ไอไฟเผาที่ปล่อยแบบใส่มอนเนี่ยตรงนั้นแรงขึ้น 30%ประมาณนั้น ซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นไฟเผาก็ได้ ก็เป็น bleeding ก็ได้ เป็น poison ก็ได้ หรือเป็นอะไรก็ได้นะครับที่เป็นมีแบบบวกค่า magnitude ไปได้ 30%นะครับที่เราปล่อยใส่มอน ส่วนตัวเราเนี่ยก็ติดอะไรก็ได้ จะเป็น freeze ก็ได้ จะเป็น chill ก็ได้ ซึ่งมองว่าค่อนข้างดีนะ มันลบล้างด้วย นั่นแปลว่าถ้าเราโดนมอน freeze แล้วเรากด skill นี้ ถ้าเรากดได้นะ มันควรจะลบล้าง freeze ให้เราได้ด้วย แต่ประเด็นคือตอนโดน freeze มันกดอะไรไม่ได้ดิ นอกจากยาก็เลยมันก็เลยน่าจะไม่ได้นะครับ ถ้าอย่างนั้นเคก็จบแล้วนะครับในเรื่องที่ผมสนใจแล้วก็มาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับ ก็จะเป็นหลักๆ ก็จะเป็นพวกตัวของ unique ใหม่เนาะ แล้วก็ support gem นะที่เราจะคุยกันเยอะๆนะครับผม ส่วนอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับที่แบบว่า ผมไม่ได้เอามาพูดมันก็มีอีกนะครับ มันไม่ได้ปรับแค่นี้นะครับ แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ผมมันไม่ได้สนใจมากนะครับ โอเค ไปแล้วบ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ